สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันสิ้นเดือน
วันสิ้นเดือนหมอวันนี้นะ
วันสิ้นเดือน <laughs> วันนี้ก็เป็นวันวันรับทรัพย์นะวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งก็ได้รับทรัพย์ทุกคนอยู่แล้วเนาะบางคนเนาะแต่เราก็ผิด
อื ม คนที่เขามีเงินเดือนเนาะ
เออ คนที่เขามีเงินเดือนเขาก็ได้รับทรัพย์อยู่แล้ว เราก็มีเงินอ่า
เราก็ได้รับทรัพย์
ได้ได้รับทรัพย์เหมือนกันแล้วก็ได้รับทรัพย์เหมือนกันนะคะเออแล้วก็ เอาวันนี้ก็จะมาให้ ให้เล่าความฝัน ให้หวยความฝันนะคะ ให้หวยความฝัน แต่ละ วันนี้ว่าฝันอะไรนะคะ แต่ย่าไม่ได้ฝันเองหรอกค่ะ ก็เอาจาก พระอาจารย์เหมือนเดิมฝันนะคะ แต่เราก็ไม่บ่งว่าอ่าเราที่มาที่ไปก็มีที่มาที่ไปนะคะ แค่นั้นนะคะ ก็เอาความฝันนะคะ ความฝันของเพื่อนเนาะนะคะ อ่า จะสององค์ ฝันก็คล้ายกันมากเลย ฝันฝันคล้ายกัน ถ้าว่าแปลออกมาก็เป็นตัวเดียวกัน
อืม
เราจะมาฟังความฝันกันนะคะ
แล้วก็ช่วยกันแปล
อ่า นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใส่จักรยานนะคะ
อืม
<laughs> ในการรับชมด้วยนะคะ
มันก็เป็นความฝันเป็นแนวทาง
ใช่เป็นแนวทางนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เรานะคะ ยังไงยังไงนะคะ ไม่มีวันถอยนะคะ สู้ต่อไปนะคะ เพราะว่ายังไงยังไงก็ไม่ได้ขาดทุนนะคะค่ะ เคยสู้มาแล้วนะคะทำมาแล้วเรื่อยๆนะคะ ไม่ขาดทุนนะคะ เพราะว่าเราถึงจะผิดไปหลุดไปสามงวดหรือสี่งวดเราก็ยังมีเหลือนะคะ เพราะว่าลองดูสิไม่เชื่อ อ่าลองเล่นตัวละ อ่าร้อยสองร้อยนี่เนาะประมาณนี้นะคะ
ลงทุนดู
อ่าลองทุนดูนะคะร้อยสองร้อยนะคะ แล้วก็ผิดสามงวดสี่งวดมาเข้าตุมงวดหนึ่งก็ยัง อ่าเหลืออยู่นะคะ อ่า ก็เดี๋ยวจะมาเล่าความฝันก่อนแล้วค่อยดูว่าตัวไหน ให้ให้ เอฟ ซี ฟังแล้วก็แปลนะคะเอาไปแปลเอาเด้อ
อืมฟังความฝันด้วยกันก่อนเนาะ
บางคนความฝันน่ะก็แปลไม่เหมือนกัน บางคนจะฝันแปลไปอีกคนละแบบ ฝันอย่างหนึ่งแปลอย่างหนึ่ง แต่ละคนก็แปลไม่เหมือนกัน งั้นจะเล่าให้เอาไปแปลเองนะคะ แล้วก็ค่อยบอกเป็นตัวนะคะ อ่าก็คือ องค์หนึ่งท่านนอนกลางวัน นอนไม่ใช่ชะลูบหลับ
พระรูปหนึ่งเนาะพระรูปหนึ่ง
เออพระรูปหนึ่ง ก็เป็น
เคลิ้มหลับบ่
หลับไปแล้วนั่นแหละ
อื
ก็หลับไปเหมือนว่าหลับนั่นแหละ
ม
เออหลับแต่ว่าเป็นตอนกลางวันพอดีหลับตอนช่วงกลางวัน หลับไปเลย มีได้ได้ยินว่า เอ้า หวยออกแล้ว
อืม
ร้อยหวยลอตเตอรี่ออกแล้วอ๋อหวยไทยออกแล้วลอตเตอรี่ไทยนะคะ หวยไทยออกแล้ว สองสองนะคะ โอ้สะดุ้งตื่นเลย อืม
นี่หมายถึงฝันว่าหวยออกสองสอง
ไม่ ใช่ ตอนกลางวันด้วย
ในความฝันของพระอาจารย์
ใช่ แล้วก็ อีกหนึ่งองค์ นี่อีกหนึ่งองค์
อืม
ฝันว่า ไอ เขาขุดหลุมฝังศพ
ขุดหลุมฝังศพ
ขุดหลุมฝังศพแล้ว ตัวเพื่อนก็ไปควัดไปควัดขึ้น เป็นศพผู้หญิงสองคน แต่ผู้หญิงไม่ได้ตายไม่ได้เป็นศพ เป็นผู้หญิงขึ้นมาสองคน
อื ม
แล้วจะแปลยังไง อ้าวบ้า
หลุมฝังศพแต่ไม่ตาย
ใช่ฝังเขาบอกว่านี่เป็นฝังฝังศพอยู่
ขุดขึ้นมา
แล้วก็ไปเลยไปขุดขึ้นมา
อืม
ขุดขึ้นมาก็เป็นผู้หญิงสองคน
เป็นผู้หญิงสองคน
ใช่ ผู้หญิงสองคนแล้วพระอาจารย์ก็แปลว่า คงเป็นเลขเบิ้ล
อืม ผู้หญิงก็สี่
นะคะ เออบาถ้าคนจะแปลนะ อ่า จะแปลเป็นผู้หญิงก็สี่สี่สี่
อืม
เออแล้วก็สองสอง
สอง
นะคะ นี่นะคะ ก็แปลได้ตัวนี้
พี่น้อง ก็แปลออกมาเป็นตัวนี้นะ ดูกันชัดๆนะคะ แปลออกมาแล้วไม่รู้ว่า เอฟ ซี จะแปลเหมือนพวกเราไหมเนาะ
ใช่
นะสองความฝันนะคะสองพระอาจารย์
ให้เอฟซีไปแปลนะคะ องค์นี้ฝันนะออกเป๊ะๆเลย ฝันว่าสองสอง
อืม
แต่ก็มีการเคลื่อนไหวเหมือนแต่ก่อนนั่นแหละ
อืม
บางครั้งก็เคลื่อนขึ้น บางครั้งก็เลื่อนลง
มันก็มีคลาดเคลื่อนเนาะ
ใช่ แต่จะเป๊ะๆก็อาจจะเป็นไปได้ นะคะ เพราะว่าแต่นี่ก็คือมันก็ใกล้กันมากเลย สองสองกับสี่สี่
อันนี้เป็นเลขเบิ้ลนะพี่น้อง
จ้ะ
เอฟซีมีความคิดเห็นอย่างไรกับความฝัน
นะคะ ถ้าย่าหนิงซ้ำอ่าพูดแล้วว่าถ้าเลขเบิ้ลแล้วมันจะไม่เข้าเลขหลักหน่วย
อืม
อ่าแต่ไม่แน่นะคะ บางทีก็เข้า แต่ส่วนมากจะไม่เข้า
อันนี้ไม่ไม่
นะคะ
อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เลขคำนวณเนาะเป็นเลขความฝันของพระอาจารย์นะคะ
ใช่ เลขความฝัน ของพระอาจารย์
ที่แปลออกมา
สององค์ก็ฝันเหมือนกัน ก็เลยมาเล่าให้กับ เอฟ ซี ฟังนะคะว่า อ่า เอฟ ซี จะแปลยังไงนะคะ ส่วนย่าหนิงนะคะ ก็แปลอย่างนี้แหละสองสองสี่สี่
เอออันนี้คือย่าหนิงแปลออกมาแล้ว
ใช่ แปลออกมาแล้วนะคะ ค่ะ ก็ หลายความคิด หลายความความแปล เนาะอ่า
อืม แล้วแต่ใครจะแปลยังไงเนาะ
แล้วแต่ใครจะแปลยังไง
อันนี้มาเล่าความฝันสู่กันฟัง
ก็ ใช่ ก็ย้ำอีกว่าฝันว่า หลุม อ่า เป็นหลุม ไม่ใช่หลุม เป็นแบบว่าคิดว่าเขาฝังศพไว้ ว่าเขาฝังศพไว้จุดนี้ก็เลยไปขุดขึ้นมา แต่ว่าศพนั้นไม่ใช่ศพเป็นคนยังไม่ตาย
อืมขุด
เป็นผู้หญิงสองคน
ขุดขึ้นมาแล้วเป็นผู้หญิงสองคน
ใช่ขุดขึ้นมาแล้วเป็นผู้หญิงสองคน ยังไม่ตาย นี่มันก็คิดว่าผู้หญิงสองคนนะก็คงเป็นผู้หญิงนี่มันเป็นนามอะไร ผู้หญิงนามสี่ถ้าบางคนก็คิดว่าเราคิดว่าผู้หญิงน่ะเป็นสี่อยู่แล้ว
อืม
เออ
ยายแล้วแล้วเราตีเป็นสี่สองได้ไหม
ก็เลย ก็ได้
สองสี่แบบนี้ได้ไหม
ตีเป็น ได้สี่สองสองสี่ก็ได้
นอกจากสองสองแล้วก็สี่สี่เนาะ
เออสองสองสี่สี่สี่สองสองสี่
อืม
นะคะ
ผู้หญิงก็สี่สองคนก็สองอะไรประมาณนี้นะ
ใช่ ใช่ นะคะ
และพระอาจารย์เราไม่ตีบอก
ไม่ตี
พระอาจารย์เป็นคนขุดไม่ไม่เอาเก้าบอก
เออ อาจจะเป็นเก้ากับแปดเนาะ
อืม
เออก็เอาเลย
เอาพูดไปพี่น้อง <laughs>
เออแล้วแต่นะคะแล้วแต่ความ ตีของคนนะคะ
อืมแล้วแต่เราจะคิด
อันนี้คือ บางครั้งเราเอามาตีแล้วเราเอามาอ่าตีเป็นตัวให้ เอฟ ซี แล้วบางทีนะคะมันจะพลิกไปอย่างใดอย่างหนึ่งอันนี้มาแปลความฝันให้ไปตีเองเลยบางคนจะมีโชคจะมีโชคบางคนก็แปลไปถูกนะคะค่ะบางคนก็ถ้ายังไงยังไงก็มันก็บางทีมันจะเพี้ยนไปแล้วก็บางคนเขาตีถูกบางคนก็ตีอ่าไม่เหมือนกัน
อืม อืม
เป็นประมาณนี้นะคะ
บางคนบอกสีจะเป็นผู้หญิงได้ยังไงประมาณนี้เนาะ
ใช่แล้วยังไงนะคะเราก็ คิดว่า ฝัน เมื่อ เมื่อคืนก่อนนั้นนะคะ
แล้วความฝันย่าหนิง
ความฝันย่าหนิงก็ยังฝันดีอยู่เหมือนเดิมฝันได้เอาลูกน้อยอุ้มลูก
อืม อุ้มลูกน้อย
เด็ก เออได้เอาเด็กเอาลูกน้อยเหมือนกันแล้วก็ตาก็เริ่มจะกระตุกกระตุกมาแล้ว
มันกระตุกยังไงต๊อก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 
เออเริ่มจะเอาเริ่มเริ่มเริ่มมาแล้วแต่เป็นบางช่วงยังไม่
<laughs>
ยังไม่เรื่อยๆถ้าเป็นพรุ่งนี้นู่นแหละถึงจะฟันธงได้ว่า
อืมอืม
กระตุกตลอดไปนี่ฟันธงได้เลยกระตุกจนยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ฟันธงได้เลยนะคะตอนนี้ยังไม่ฟันธงได้นะคะเพราะว่ากระตุกเป็นบางช่วงบางช่วงนะคะอ่าก็เลยยังไม่ฟันธงนะคะก็รอเป็นพรุ่งนี้โค้งสุดท้ายนะคะโอเคค่ะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะแล้วติดตามคลิปใหม่ต่อไปนะคะขอบคุณที่ช่วยดูคลิปให้ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม